เรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ผ่านเรื่องราวใกล้ตัวกับรายการ English This Way ทาง Chula Radio Plus โดยทีมอาจารย์จากสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ English This Way รายการช่วยคุณผู้ฟังนะคะเรียนเรียนรู้คำศัพท์และก็วลีภาษาอังกฤษที่น่าสนใจจากสิ่งที่รอบตัวค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุมาละการชั่วแห่งสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคุณจะทราบดีใช่ไหมคะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยพอใจกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถที่จะใช้วลีหรือว่าคำศัพท์เยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อที่จะบ่งบอกว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเรา satisfied satisfied หรือว่าพอใจนั่นเองนะคะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าเราก็มีหลายคำศัพท์และก็หลายวลีนะคะที่สามารถที่จะใช้พูดถึงความผิดหวังได้เช่นเดียวกันนะคะ แน่นอนค่ะชีวิตนี้ไม่มีใครอยากเจอความผิดหวังนะคะ แต่ถ้าเราต้องพบเจอนะคะ ความผิดหวังเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเราจะพูดเกี่ยวกับความผิดหวังของเราเนี่ยโดยใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำศัพท์และก็วลีอะไรบ้าง เรามาลองดูกันนะคะ เรามาเริ่มจากดูคำว่าผิดหวังในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าความว่าผิดหวังนะคะ เป็นตัวนามหรือว่า noun ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า disappointment disappointment นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรูปแบบนามที่คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะ เราจะมีหลาย ๆคำที่เราใช้ตัว verb หรือกริยาเนี่ยเติมนะคะ suffix นะคะ M E N T ment เพื่อเปลี่ยนนะคะ verb ตัวนั้นให้เป็นคำนามนะคะ เช่นคำว่า management management นะคะ ซึ่งคำว่า manage ถูกไหมคะ ก็เป็น verb หรือว่ากริยาที่มีความหมายว่าจัดการนะคะ จัดการ เช่น I manage a restaurant ฉันเป็นคนที่จัดการนะคะ ร้านอาหารเป็นคนที่ควบคุมดูแลทุกอย่างในร้านอาหารนี้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ management management นะคะ คือก็เป็นคนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการที่จะจัดการอะไรก็แล้วแต่ ถูกไหมคะ ก็เป็นคำนามที่มาจากคำกริยา เช่นเดียวกันกับคำว่า disappointment นะคะ disappointment disappoint นะคะ ก็เป็นคำกริยาที่หมายความว่าทำให้ผิดหวังนะคะ เช่น she disappointed me she disappointed me เธอทำให้ฉันผิดหวัง She is a disappointment เธอเป็นสิ่งที่ทำให้มีการผิดหวังเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ และถ้าเราจะพูดตรงไปตรงมาว่าสิ่งนี้ทำให้เราผิดหวังแน่นอนค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้คำว่า disappoint หรือว่า disappointment นะคะ หรือนะคะเราใช้ adjective ก็ได้ disappointed I am disappointed ฉันผิดหวัง หรือ I feel disappointed ฉันรู้สึกผิดหวังก็ได้นะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ I thought you could see the entire city from the top of this building, but it is not tall enough. I am disappointed.
I thought you could see the entire city from the top of this building, but it is not tall enough. ความหมายก็คือฉันคิดว่าเราสามารถที่จะมองเห็นเนี่ยเมืองทั้งเมืองเลยนะคะ ได้จากยอดตึกนี้ แต่มันไม่สูงพอ รู้สึกไงคะ I feel disappointed. ฉันรู้สึกผิดหวัง หรือ I am disappointed. ฉันผิดหวังนั่นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะเติมนะคะ ประโยคนี้กับอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังนั่นเองนะคะ เช่น อาหารร้านนี้ไม่อร่อย The food at this restaurant does not taste good. I am disappointed. แค่นั้นเองก็รู้สึกผิดหวังหรือว่าผิดหวังนั่นเอง แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ am หรือว่า feel ก็ได้นะคะ หรือจะใช้คำนาม disappointment ก็ได้ The football game was a disappointment. My team lost. The football game was a disappointment. My team lost. เป็นยังไงคะ โอ้ย ฟุตบอล เกมฟุตบอลนัดนั้นน่ะ โอ้โห ผิดหวังน่าดูเลย เพราะอะไร ทีมของเราแพ้นั่นเอง ถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าทีมเราชนะเนี่ย เราจะรู้สึก satisfied พอใจอย่างมาก ถูกไหมคะ เราจะรู้สึก happy มีความสุขอย่างมากเลย โอ้ย แต่เสียดาย เขาดันแพ้ซะนี่ เพราะฉะนั้น the football game was a disappointment. นี่ก็คือวิธีการที่จะพูดถึงความผิดหวังโดยใช้คำศัพท์ตรงไปตรงมาเลยก็คือคำว่า disappoint disappointed หรือว่า disappointment ก็ได้นะคะ แต่แน่นอนค่ะ เรามีวลีอื่นๆนะคะ ที่สามารถที่จะบ่งบอกความหมายเดียวกันนะคะ อย่างเช่น not live up to not live up to อันนี้ก็เป็นนะคะ idiom ที่หมายถึงว่าไม่เป็นไปตามความคาดหวังนั่นเองนะคะ อย่างเช่น I was excited to visit the new art museum. ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะใหม่ อุ้ย มันเปิดใหม่ในเมือง อุ้ย ไปเยี่ยมชมมา เพื่อนถามเป็นไง It did not live up to expectations. It did not live up to expectations หมายถึงอะไรคะ มันไม่เต็มไปตามคาดหมายนั่นเองนะคะ ตามที่คาดหวังนั่นเอง อุ้ย คิดว่ามันจะสวยงาม มีศิลปะอะไรสวยงามนะคะ ปรากฏว่าไปถึง อ้าว งานมีอยู่ไม่กี่ชิ้น งานที่มีอยู่ก็สวยดีนะ แต่มันมีน้อยกว่าที่คิด นึกว่าจะได้เห็นสักร้อยสองร้อย มีแค่สิบยี่สิบชิ้นนั่นเอง โอ้ย It did not live up to expectations คือตั้งความหวังไว้ คาดหวังไว้แบบหนึ่ง แต่ปรากฏว่า อืม มันไม่ตรงตามที่เราคาดหวัง did not live up to expectations นะคะ หรือเราจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้ did not live up to the hype. Hype สะกดนะคะ H Y P E hype คืออะไรคะ hype ก็คือการโฆษณาเกินจริงนั่นเองนะคะ มีการโฆษณา มีการป่าวประกาศถึงอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีคนพูด อุ้ยสิ่งนี้มันดี สิ่งนี้มันเยี่ยม ปรากฏว่ายังไงคะ It did not live up to the hype. เราเนี่ยไปเชื่อโฆษณา มีคนมาบอกนะคะ มีข่าวบอก มีอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ในโซเชียลมีเดียเนี่ยกล่าวถึงว่า อุ้ยสิ่งนี้มันเยี่ยมเหลือเกิน พอไปดูจริง พอไปทำจริง ว้าย ตายแล้ว ไม่ได้ตรงตามที่เขาบอกเลยนะคะ เช่น I watched that new action movie.
ฉันดูหนังแอคชั่นเรื่องใหม่นั้นแล้ว เพื่อนถามเป็นไงล่ะ It did not live up to the hype. It did not live up to the hype. มันโฆษณาเกินจริง มันไม่ตรงตามที่เขาโฆษณาเกินจริงมาเลย มีคนบอกอุ้ยหนังเรื่องนี้สนุกมากเลยนะคะแอคชั่นมันมากเลยนะคะ อุ้ยมีอะไรระเบิดเยอะแยะมากมายปรากฏไปถึงไม่หนุกเลย ไม่สนุกสนานเลย ดูแล้วโอ้ย เสียเวลาไม่น่ามาเลย โฆษณาเกินจริง แล้วมันก็ไม่ตรงตามที่เขาโฆษณาเกินจริงเลย so it did not live up to the hype นะคะ อันนี้ก็เป็นสองนะคะสองวลีที่เราสามารถที่จะใช้ได้โดยใช้คำว่า not live up to นะคะ หรือเราสามารถใช้นะคะอีก phrasal verb หนึ่งนั่นก็คือ fall short fall short นะคะ short ในที่นี้คุณผู้ฟังอาจจะทราบดีแล้วก็คือหมายความว่ามันเตี้ยเกินไปถูกไหมคะ แต่นี้ไม่มีความเกี่ยวกับเตี้ยนะคะ อันนี้หมายถึงว่าไม่สามารถที่จะถึงมาตรฐานหรือระดับ หรือจำนวนอะไรที่เราตั้งไว้ที่เราต้องการไว้นะคะ จริงๆแล้วคำว่า fall short เนี่ยใช้ได้ในสองสถานการณ์หลักนะคะ สถานการณ์แรกเนี่ยหมายถึงว่าเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเป้าหมายนั้นน่ะเราไม่ถึงก็เลยมีความรู้สึกว่าผิดหวังเล็กน้อยนะคะ เช่นเกี่ยวกับเงินนะคะ เช่น The five thousand baht raised by the school children fall short of the eight thousand baht needed for their school's new chemistry lab. The five thousand baht raised by the school children fall short of the eight thousand baht needed for their school's new chemistry lab. หมายถึงอะไรคะ หมายถึงว่าเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยที่นักเรียนเนี่ยได้ไประดมทุนมาได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตายแล้วมันก็ยังไม่ถึงเป้านะคะ ที่โรงเรียนต้องใช้ที่โรงเรียนตั้งไว้เนี่ยเพื่อที่จะไปทำนะคะแลบเคมีใหม่ๆนะคะ ให้เป็นห้องเรียนนะคะเคมีทดลองเคมีใหม่ของเด็กเนี่ยตั้งเป้าไว้ต้องอยู่ที่ แปดพัน แต่เด็กๆได้มาแค่ ห้าพัน เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน falls short นะคะ ก็อาจจะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือพูดในถึงจำนวนที่มันไม่ถึงนะคะ fall short ก็คือไม่ถึงอันที่ตั้งไว้นะคะ แต่ถ้าเราจะใช้เพื่อจะเน้นว่าเราผิดหวังอะไรสักอย่างเนี่ย แปลว่าเราตั้งมาตรฐานอะไรไว้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าอ่ะสิ่งสิ่งเนี้ยมันไม่ถึงมาตรฐานไม่ถึงระดับที่เราตั้งไว้นะคะ เช่น Season two of this series fell short for me. It was boring. อ่า Season two of this series fell short for me. It was boring. อ่าอันนี้เป็นสถานการณ์ที่คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะเคยเจอ อุ้ย เราดูซีซั่นแรกนะคะ ของซีรีส์หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้ว แต่อุ้ยสนุกมากเลยชอบมากเลย ติดใจในตัวละคร ติดใจในเนื้อเรื่อง ปรากฏว่าพอไปดูซีซั่นสองเอาตายแล้ว มันไม่ตามที่เราคิดไว้เลย เราคาดหวังว่าเอ้ยตัวละครจะนิสัยเหมือนเดิมทำอะไรที่สนุกเหมือนเดิม ปรากฏว่าอ้าวซีซั่นสองไม่ใช่แล้ว น่าเบื่อ it was boring นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดว่า oh season two of this series fell short for me หมายถึงอะไรคะ เราตั้งนะคะในใจของเราเนี่ย เราตั้งไว้แล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้งี้งี้ ปรากฏว่าพอจริงๆแล้วมันไม่ใช่ นะคะ เราก็จะใช้คำว่า fell short เพื่อจะบ่งบอกว่าเรารู้สึกผิดหวังนะคะ กับสิ่งที่เราคาดหวังไว้ เราไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ที่สองนะคะ ที่เราจะใช้คำว่า fall short นะคะ หรือว่าผันตามนะคะ tense ต่างๆ ที่เราใช้เช่น fell short นะคะ อดีตอย่างเงี้ย เพื่อจะบ่งบอกว่าเราผิดหวังอะไรกับอะไรสักแล้วแต่ เพราะว่าเราได้ตั้งความหวัง ตั้งมาตรฐาน ตั้งระดับไว้ ปรากฏว่ามันไม่ถึงที่เราตั้งไว้นะคะ ถ้าเราจะพูดถึงจำนวนเงินหรือจำนวนอะไรแล้วแต่ที่มันไม่ถึงเราก็สามารถใช้วลีนี้เช่นเดียวกันได้ แต่ว่าอาจจะไม่เน้นไปทางความผิดหวังมากมาย นกเว้นแค่ว่า อุ๊ย มันหายหายไปแล้วเลย ผิดหวังที่มันไม่ถึงตรงนั้นนะคะอ่ะมาต่อกันเลยนะคะ กับวลีอื่นที่เราสามารถใช้พูดถึงความผิดหวังนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นดูมันจะเป็น phrasal verb แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้เป็น verb หรือว่า noun ก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูรูปแบบ verb กันก่อน รูปแบบกริยากันก่อนนะคะคำนี้คือคำว่า let down let down นะคะ let down แน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินในบริบทที่ว่าอย่างเช่น uh, let down your hair นะคะ let down your hair อันนี้ก็คือความหมายว่า อุ้ยให้ปล่อยวางไปนะคะ ให้สนุกสนานไปไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ โอ้ let down your hair everyone's friends here นะคะ ทุกคนเป็นเพื่อนกันไม่เป็นไร ไม่ต้อง serious อะไรมากนะคะ แต่อันเนี้ยใช้เพื่อจะบ่งบอกว่าเราผิดหวังอะไรก็ได้นะคะ หมายความว่าอะไรคะ มันไม่ทำเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราตกลงกันไว้ หรือว่าคาดหวังว่าให้เกิดขึ้นนะคะ เช่นนะคะ ยกตัวอย่างสถานการณ์ My friend promised to pick me up at the airport, but he forgot to. อืม เป็นไงคะ เพื่อนนะสัญญาว่า โอ้ย เนี่ยเรามาถึงท่าอากาศยานแล้วถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะมารับนะ อ้าว แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เพื่อนลืมนะคะ กลายเป็นว่าเราติดอยู่ที่สนามบิน ไม่มีใครมารับ ต้องเรียกรถกลับบ้าน ต้องนั่งรถไฟกลับบ้าน He let me down. He let me down คือเพื่อนสัญญาจะมารับนะ ลืม เขาทำให้ฉันผิดหวังนะคะ สังเกตวิธีการใช้นะคะ let me down นะคะ let me down let down คือตัว phrasal verb me ก็คือฉัน ถูกไหมคะ ใครเป็นคนที่โดนทำให้ผิดหวัง ฉันนั่นเอง เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนนะคะ ตัว pronoun หรือว่า noun ที่อยู่ระหว่างคำว่า let กับ down ได้ แล้วแต่ว่าใครถูกทำให้ผิดหวังนะคะ เช่น Melvin's coworker Lauren said she would help him with the presentation, but she did not. She let him down. อ่ะ เป็นยังไงคะ เพื่อนร่วมงานของเมลวินที่มีชื่อว่าลอเรนเนี่ย ลอเรนก็เป็นสุภาพสตรีถูกไหมคะ บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวจะช่วยทำนะคะ จะช่วยทำ presentation เดี๋ยวมาช่วยกันเลยเพื่อน ปรากฏว่า อ้าวทำไปทำมาไม่ช่วยกันทำ งานเสนองานนี้เมลวินต้องทำคนเดียว เป็นไงคะ She let him down. She ก็คือ Lauren ถูกไหมคะ Let him Melvin เนี่ย down คือ Lauren เนี่ยทำให้ Melvin รู้สึกผิดหวังนั่นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เพื่อจะบอกว่าอะไรทำให้เราผิดหวัง หรืออะไรทำให้ใครผิดหวังนั่นเอง โดยใช้ phrasal verb let down นะคะ let down นะคะ แต่ let down ก็สามารถใช้เป็นคำนามได้นะคะ แต่อาจจะต้องเอ่อเกริ่นไว้นิดนึงว่าคำว่า let down ที่เป็น verb เนี่ยอาจจะมีความ เป็น professional นะคะ เป็นทางการมากกว่าที่เป็นคำนามนิดหนึ่งถึงแม้มันจะเป็นโอ๊ยดูเหมือนคำเดียวกันนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ที่เราใช้อ่ะจะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ let down ที่เป็น noun เนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่เราใช้กับเพื่อนๆนะคะ คนที่เราสนิทกันนะคะ อาจจะไม่ใช้กับเจ้านายนะคะ อาจจะใช้กับรุ่นน้องอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แต่เจ้านายที่เราไม่สนิทนะเราจะไม่ใช้นะคะมันไม่ได้หยาบคายเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้เป็นทางการสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นคำนามรูปแบบนามนะคะ แต่มันความหมายคล้ายๆกัน นั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกทำให้เรารู้สึกผิดหวัง เพราะว่ามันยังไงคะ มันไม่ดีอย่างที่เราคาดหวังไว้เลย ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดไว้เลยนะคะ เช่น This cookie does not have any raisins. What a letdown. อืม This cookie does not have any raisins. What a letdown. หมายถึงอะไรคะ คุกกี้ชิ้นเนี้ยตายแล้วมันไม่มีลูกเกดเลย เราอะคาดหวังคิดไว้ว่าโอ๊ยมันต้องมีลูกเกดเราชอบลูกเกดมากเลย ปรากฏว่ากัดเข้าไป อ้าว มันไม่มีสักลูกเกดหนึ่งเลย ไม่มีเลย โอ้ what a letdown ผิดหวังจังเลยนะคะ เราจะใช้ในรูปแบบแบบนี้นะคะ what a letdown นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นคำอุทานที่เราใช้ได้เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเรารู้สึกผิดหวังกับสถานการณ์อะไรก็แล้ว แต่เช่น อุ้ยคุกกี้ขาดลูกเกดนะคะ หรือเราจะกล่าวถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราผิดหวังก็ได้นะคะ เช่น Oh, this cookie is not chocolate. That's a letdown. Oh, this cookie is not chocolate. That's a letdown. โอ้คุกกี้นี้ปรากฏว่าไม่ได้เป็นช็อกโกแลต โอ้ คาดหวังไว้คิดไว้ว่าโอ้ยมันต้องเป็นช็อกโกแลตปรากฏกัดเข้าไปตายแล้วไม่ใช่ช็อกโกแลตซะงั้น มันก็อร่อยดีนะ แต่มันไม่ใช่ช็อกโกแลต เพราะฉะนั้น that's a letdown สิ่งนั้นนะคะทำให้เราผิดหวัง เราก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราผิดหวัง แต่ถ้าเราจะอุทานเฉยๆว่าโอ้ยอะไรก็แล้วแต่นะคะทำให้เราผิดหวัง what a letdown เฉยๆก็ได้นะคะ หรือนะคะเราสามารถใช้วลีอื่นได้นะคะ เช่น I was hoping for something better. I was hoping for something better นะคะ คุณผู้ฟังอาจจะทราบใช่ไหมคะคำว่า hope ก็คือหวัง ถูกไหมคะอ่ามีความเกี่ยวข้องกันถูกไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ เราหวังหรือว่าฉันหวังว่ามันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะคะ ก็คือแน่นอนค่ะ เราผิดหวัง อ้าว ตั้งเป้าไว้มันควรจะดีกว่านี้นะคะ อันเนี้ยคำว่า better เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพื่อจะบ่งบอกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้คืออะไรนะคะ ถ้าเราต้องการอะไรดีกว่าเราใช้คำว่า better ถูกไหมคะ Oh, this is a small car. I was hoping for something better. โอ้รถคันนี้เล็กนี่นะ ก็คาดหวังว่าจะได้อะไรดีกว่านี้นะคะ รถคันนี้เล็กเกินไปอาจจะไม่ดีสำหรับเรานะคะ หรือ My parents gave me a bicycle for Christmas. I was hoping for something faster.
My parents gave me a bicycle for Christmas. I was hoping for something faster. นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอุตส่าห์ซื้อจักรยานให้ จักรยานให้สำหรับคริสต์มาส อุ้ยวันคริสต์มาสมาคุณพ่อคุณแม่ซื้อมาให้ โอ้ย อะไรก็ดีเนาะ แต่ คาดหวังว่าจะได้อะไรที่มันเร็วกว่านี้นิดนึงนะคะ จักรยานก็ดีอยู่หรอก แต่อาจจะไม่เร็วเท่าที่เราต้องการนั่นเองนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนนะคะคำว่า better หรือว่า faster เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ เช่น more delicious, bigger, smaller, okay uh, saltier เค็มกว่านี้อะไรก็ว่าไปนะคะ เราก็เปลี่ยนตามนั้นเพื่อจะบ่งบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราผิดหวังเนี่ยมันคืออะไรนะคะ มันไม่เค็มพอ มันไม่หวานพอนะคะ มันไม่ใหญ่พอ มันไม่เล็กพอ อะไรก็ว่าไป เราก็พูดไปนะคะ หรือนะคะ อีกวลีหนึ่งที่ใช้ได้ที่คล้ายๆกันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ของเราได้ นั่นก็คือ I was looking forward to อะไรก็แล้วแต่นะคะ หมายถึงอะไรคะ ฉันกำลังตั้งตารออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็พูดถึงสถานการณ์นั้นนะคะ เพื่อจะบ่งบอกว่า อ้าว แต่เราตั้งตารอปรากฏว่ามันอาจจะมีเหตุเกิดขึ้นที่ทำให้สถานการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นนะคะ เช่น I was looking forward to reading her new novel next month, but it will be published next year. I was looking forward to reading her new novel next month, but it will be published next year. หมายถึงอะไรคะ เราเนี่ยตั้งตารอจะอ่านนวนิยายเรื่องใหม่ของเธออาจจะเป็นนักเขียนโปรดของเราเลยนะคะ เราคิดว่าอุ้ยเดือนหน้านี้ได้อ่านแน่นอนแล้ว ปรากฏว่าเข้าไปดูโซเชียลมีเดียของเธอ อ้าว เธอบอกว่าไม่ใช่ละ มันไม่ได้ตีพิมพ์เดือนหน้านะเพื่อน มันตีพิมพ์ปีหน้าเลย อ้าวตายแล้ว โอ้ ผิดหวังสิคะ นึกว่าเดือนหน้าได้อ่านแล้วนวนิยาย โอ้โห เล่มสนุกเลย ปรากฏว่า อ้าว ต้องรอถึงปีหน้าเลยเหรอ อืม I was looking forward to reading her new novel next month หมายถึงว่าเราตั้งตารอนะ ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะคะ อันนี้นะคะ เป็นวลีที่เราต้องมีการอธิบายเล็กน้อย ถ้าเราพูดแค่เฉยๆว่า I was looking forward to เช่น I was looking forward to the new movie นะคะ เราตั้งตารอนะคะ หนังเรื่องใหม่เนี่ย อาจจะไม่ได้ชัดเจนพอสำหรับคนฟังว่า อ้าว แล้วคุณตั้งตารอแล้วเกิดอะไรขึ้นหรอ แต่มันก็มีการเกริ่นเล็กน้อยว่า อ้าว ตั้งตารอเนี่ยคงจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะต้องบอกเพิ่มเติมว่า อ้าว แล้วมันมีปัญหาอะไร เช่น I was looking forward to the new movie, but I don't have any money for a ticket. I was looking forward to the new movie, but I don't have any money for a ticket. อ่า ตั้งตารอนะคะ หนังเรื่องใหม่ปรากฏว่า อ้าว แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์พอที่จะไปซื้อตั๋วหนังนั่นเองนะคะ อาจจะต้อง อุ้ย นั่งรอให้มันลงสตรีมมิ่งอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าต้องไปให้เพื่อนนะคะ พาไปอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ปรากฏว่า อ่ะ แต่ตั้งตารอนะคะ ปรากฏว่าผิดหวัง ไม่สามารถที่จะไปดูเรื่องนั้นได้นะคะ อ่ะ ก็ใช้วลีนี้ได้นะคะ หรือนะคะ อันนี้ก็ใช้คำว่า hope เช่นเดียวกันนะคะ แต่ hope ในรูปแบบเนี้ยไม่ได้เป็นคำกริยาแล้ว เป็นคำนาม I had such high hopes for อืม ตามด้วยคำนาม ตามด้วยสิ่งที่เราผิดหวังนะคะ เราผิดหวังกับมันนะคะ เช่น I had such high hopes for this restaurant. ฉันตั้งความหวังไว้สูงมากนะคะ กับร้านอาหารร้านนี้อ่า I had such high hopes for this restaurant ตั้งความหวังไว้เลยนะคะ อุ้ย ดูโซเชียลมีเดียมาทุกคนบอก อุ้ย ร้านนี้ดีมากเลย อาหารอร่อยนะคะ บรรยากาศดี ราคาดี อะไรก็ว่าไป ปรากฏว่าไงคะ The food does not taste very good though. The food does not taste very good though. So I had such high hopes for this restaurant. ตั้งความหวังไว้เยอะเลยแต่ปรากฏว่าไงคะ อาหารรสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละโอเค แต่เราก็เกริ่นไว้แล้วตั้งแต่ต้นว่า I had such high hopes for เป็นการบ่งบอกแล้วว่า โอ้ย ตั้งความหวังไว้สูงหมายความว่า อุ้ย ความหวังพวกนั้นเนี่ย ผิดหวังไปเสียแล้ว ผิดหวังไปเสียแล้วนะคะ ไม่ได้ตรงตามที่เราคาดหวังไว้เลย น่าเสียดายนะคะ อาหารไม่อร่อยเท่าที่คิดไว้นะคะ เอาอาหารไม่อร่อยเท่าที่คิดไว้นะคะ แปลว่าเราคิดไว้แล้ว ตั้งเป้าไว้แล้วสักอย่างปรากฏว่ามันไม่ถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีความผิดหวังนะคะ วลีสุดท้ายที่จะพูดถึงเนี่ย ก็เน้นไปที่ความคิดเดิมของเราเช่นเดียวกันค่ะ เราคิดไว้แล้วคาดหวังไว้ปรากฏว่ามันไม่ตรงตามนั้นเลยนะคะ วลีที่ว่านี่ก็คือ It wasn't as good as I thought it would be. It wasn't as good as I thought it would be นะคะ มันไม่ดีเท่าที่ฉันคิดว่ามันจะเป็นนะคะคำว่า good ในที่นี้สามารถที่จะเปลี่ยนนะคะ เป็นคำอื่นก็แล้วแต่ตามที่เราผิดหวังนั่นเองนะคะ เช่นถ้าเราบอกว่า oh this movie wasn't as fun as I thought it would be. This movie wasn't as fun as I thought it would be. หนังเรื่องนี้ไม่สนุกเท่าที่เราคาดหวังไว้ มันทำให้เราผิดหวังถูกไหมคะ เพราะเราคาดหวังมันจะสนุกนะคะ หรือจะเป็นปาร์ตี้ก็ได้ I went to a party last night. It wasn't as fun as I thought it would be. เมื่อคืนฉันไปงานเลี้ยงมาไปปาร์ตี้มา อืม มันไม่สนุกเท่าที่คิดไว้เลย ไม่สนุกเท่าที่ตั้งเป้าไว้เลย เสียดาย ผิดหวังนะคะ เราก็เปลี่ยนคำนั้นเนี่ย เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราผิดหวังกับมันนะคะ เช่น The cake wasn't as delicious as I thought it would be. The cake wasn't as delicious as I thought it would be. เค้กเนี่ยไม่อร่อยเท่าที่เราคิดไว้ It was too sweet. มันหวานเกินไปนะคะ เราคิดไว้คาดหวังไว้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ปรากฏว่าทานเข้าไปอ้าวตายแล้ว เสียดายผิดหวัง It was too sweet มันหวานเกินไปนั่นเอง อันนี้ก็เป็นประโยคหรือวลีที่เราสามารถที่จะพูดถึงสิ่งที่ทำให้เราผิดหวังนั่นเอง โดยที่เราจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันอาจจะเค็มไป หวานไป เล็กไป ใหญ่ไป ร้อนไป เย็นไป อะไรก็ว่าไป แล้วก็เปลี่ยนสถานการณ์ตรงนั้นตามนะคะ สิ่งที่ทำให้เราผิดหวังนั่นเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะพูดถึงนะคะ สิ่งที่ทำให้เราผิดหวังนั่นเอง หรือว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก disappointment right or we felt disappointed นะคะ ก็หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังจะได้ศัพท์และก็วลีที่น่าสนใจนะคะ จากรายการของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ ตอนต่อๆไปของ English This Way เพื่อจะเอาคำศัพท์วลีที่ ที่ดีๆเนี่ยเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ดีหรือไม่ดีนะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะเจอแต่สิ่งดีๆ แต่ถ้าเจอสิ่งที่ไม่ดีเล็กน้อยนะคะ เช่นอ่ะเจอเค้กที่ไม่อร่อย เจอคุกกี้ที่ไร้ลูกเกดเนี่ย เราก็สามารถที่จะพูดกับเพื่อนคนรอบข้างได้เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ผ่านเรื่องราวใกล้ตัวกับรายการ English This Way ทาง Chula Radio Plus โดยทีมอาจารย์จากสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย